ผมได้กด rank อย่างบ้าคลั่งเพื่อที่จะหาเทคนิคหรือวิธีการต่างๆในการขึ้น rank Supreme มาให้พวกคุณได้รับชม ID ที่ 1 ลัคกี้ Supreme 60 ดาว ID ที่ 2 porza น่ารัก Supreme 100 ดาว ID ที่ 3 ทีโอนี่ Supreme 123 ดาว ไปรับชมเทคนิคและวิธีการต่างๆในการขึ้น rank Supreme นาบัดนาว สวัสดีครับ ชาวคนรัก ROV ทุกท่าน ภายในปีนี้มีผู้เล่นที่ไม่สามารถที่จะขึ้น Supreme ได้เป็นจำนวน 567,542 คน ใช้บริการปั๊ม rank 44,255 คน บริการโยกดาว 74,555 คน ชาวเล่นมือณตอนนี้ลำบากยิ่งนัก ผมเลยขึ้นมาทำคลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางและวิธีการว่าคนที่เขาขึ้น Supreme ได้เขาทำอะไรกันบ้าง สิ่งที่คุณทำอยู่มันถูกต้องแล้วหรือยังตำราที่คุณเรียนคุณเรียนจากใคร <laughs> เอาดีๆแล้ว <laughs> วันนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับผมสิ่งที่คนที่เขาขึ้น Supreme เขาทำกันนะครับผม ที่มันต่างจากคนที่เขา rank con rank ต่ำจาก con น่ะ ที่มันต่างขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมให้มันขึ้นสู่ได้แล้วทำไมเราขึ้นยากจังคนอื่นเขาขึ้นได้ ต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับโดยใช้มือและสมองเล่นนะครับผม มือและสมองมือและสมอง นะครับ ความคิดของเรานะครับผม ปัญหาที่ นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับขึ้น Supreme ไม่ได้นะครับมีประมาณ2แบบนะครับผม แบบแรกนะครับก็คือปัญหาที่เรานะครับแก้ได้นะครับ ก็มันคือแก้ได้คือมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ตัวเราเป็นคนที่จะแก้เอง นะครับหนึ่งนะครับ คุณนะครับผมให้เวลากับเกมนะครับที่คุณเล่นหรือเกมอื่นก็ได้แต่เป็นนี้เป็นเกม ROV คุณให้เกม ROV อ่ะ วันละกี่ชั่วโมงอาทิตย์ละกี่วันนะครับเดือนหนึ่งคุณให้เท่าไหร่ วันหนึ่งอ่ะแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่า หน้าที่ไม่เหมือนกันบางคนก็เรียน บางคนก็ไม่ได้เรียน บางคนก็ทำงาน บางคนก็ไม่ทำงาน บางคนทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณแบ่งเวลามาให้เกมอ่ะ หรือการกดแรงเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่ นะครับ อันเนี้ยสำคัญ สมมุติว่าผมเล่นวันละชั่วโมงเงี้ย กับอีกคนนึงเล่นวันละ12ชั่วโมง คุณว่าใครจะขึ้น Supreme ก่อน หรือว่าเก่งก่อน นั่นแหละ คุณก็คิดดิ <laughs> อะไรแบบประมาณนี้แหละครับผม ข้อแรกก็คือเวลานะครับ ที่เราจะแบ่งให้เกมนั้นน้อยมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ไม่เก่งแต่เราเล่นทุกวันนะครับผม มันก็ช่วยได้ ให้เราเก่งขึ้นอะไร แต่เล่นแล้วเราต้องคิดด้วยนะครับ คิดด้วยว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันดีไหมที่เราทำอยู่ที่เราเล่นอยู่ตรงนี้มันใช่ใช่ไหม นะครับผม อันนี้คือข้อแรกนะครับ แบ่งเวลา มาให้เกมมากๆ ถ้าอยากขึ้นไวนะครับผม แล้วก็ข้อ2นะครับผม ตอนเนี้ยณตอนนี้นะ ถ้าคุณเล่นคนเดียวเลย แค่คุณคนเดียวนะ แค่ตัวเรา เราคิดเลย เอ้ย ตอนเนี้ย เรา มีความสามารถพออย่าง เราเก่งพออย่างที่จะขึ้นสู่ได้ แค่เรานะ ไม่ต้องแบบ มีบางคนมีตี้ บางคนไม่ต้องคิดอะไรนั้น คิดแค่เราพอ ว่าเราอะความสามารถถึงจริงป่ะ นะครับ ความรู้เราอะมันเหมาะที่จะเล่นแรงสูหรือเปล่า คือบางคนอะขึ้นสู่จริง อันเนี้ยจริง แต่พอไปเล่นจริงๆแล้วอะเล่นไม่ได้ เล่นคนเดียวไม่ได้ ต้องมีตี้ ต้องมีคนแบก ต้องอะไร คือเหมือนคุณจะไปข้างนอกเนี่ย แต่คุณไปไม่ได้ คุณต้องมีเพื่อนนำทางตลอด คุณต้องมีคนที่จะพยุงคุณตลอด อันเนี้ยแย่นะ หัดเดินทางเล่นคนเดียวบ้างนะครับ เดินทางเปี่ยวมันก็ต้องเสี่ยว <laughs> เดินทางเปี่ยวมันก็ต้องเสี่ยงเป็นธรรมดานะครับผม ลองคิดดูจริงๆอ่ะ ถ้าเราคนเดียวเลย สมมติเพื่อนเราเลิกเล่นหมดแล้ว มีเราคนเดียวเลย กดคนเดียวอ่ะ คุณกล้าเปล่า คุณทำได้เปล่า ถ้าคุณยังมีความกลัวในจิตใจอ่ะ คุณก็ลองกดไลค์ไปเลยไม่ใช่ ลองคิดดู ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าเฮ้ย ถ้าแม่งคนเดียวไม่ไหวอ่ะ ยังไงก็ต้อง2ยังไงก็ต้อง3ยังไงก็ต้อง5ยังไงก็ต้องมีเพื่อน คุณจะไปข้างหน้ายากมาก แล้วก็ช้า ช้า ช้า อย่าพูดถึงแรงกอเลยนะครับ แค่คอน แค่ซูมันก็เหนื่อยแล้วครับ แต่บางทีมันก็ไม่เหนื่อย บางทีมันก็เหนื่อย ไร้สาระละ <laughs> คือบางทีอ่ะ คุณอาจจะมีเพื่อนดีเพื่อนเก่งนะครับ แต่เพื่อนทุกคนนะแบกคุณไม่ได้ไปตลอดหรอกครับ เอาจริงนะ แบกตัวเองดีที่สุด นะครับผม ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยยังไม่พอมาความรู้ตอนนี้ยังไม่พอ อ้าวทำยังไงครับ ข้อต่อมาเลยครับผม ศึกษาความรู้เมตา จากผู้เล่นนะสูง top rank นักแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่อง YouTube ตอนนี้นะก็มีนะ เยอะแยะ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กกู้ แอปทุกอย่างมันมีนะ ให้เราศึกษา rank กอ rank อะไร top 100คนเก่งๆ เยอะแยะเลือกดีๆนะ นะครับ อันนี้สำคัญนะครับผมเลือกดีๆนะครับ เลือกเขาที่เขาเล่นจริงๆ rank ที่เราต้องการนะครับเขาเล่น rank ไหนเขาเล่น rank Con เขาเล่น rank Su เขาเล่น rank กอเขาเล่น rank อะไรก็ว่ากันไปเลือกดีๆนะครับตำราที่คุณจะอ่าน บางทีคุณอ่านตำราหนึ่งไปไปเจอตำราหนึ่งนะครับ มันก็จะชนกัน อยู่ที่อีโก้คุณเยอะหรือเปล่า คุณเปิดใจรับหรือเปล่า ว่าตรงนู้นตรงนี้มันดีมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวคุณ ที่คุณต้องคิดด้วยตัวเอง วิเคราะห์นะครับ แล้วก็แยกแยะ <laughs> แยกแยะนะครับผม อันนี้อยู่ที่คุณนะครับ ศึกษาดีๆ ถ้าคุณเล่นตัวใน meta นะครับ มันก็จะขึ้นง่าย สมมุติว่าคุณเป็นคนเล่นตัวแบบแค่ไม่สนว่าตัวมันเป็นติด meta หรือแบบตัวที่เขาเล่นกันเขาเล่นกันอะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้าเป็น rank ใด rank ต่ำกว่า Con อะเขาจะเล่นแบบเล่นแก๊กอะโหดโหดใช่ไหมที่ชอบแบนเล่นแก๊ก เล่นอันเลนเล่นมอทอสอะไรอย่างเงี้ยเล่น มาตาย่าอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าขึ้นมา Con หน่อยก็จะมีพวกเคนละ มีพวกลิเลียละอะไรอย่างเงี้ยครับ rank สูงสูง rank Supreme ก็อ้าวมาแล้วไงฟอร์เรนเริ่มลำแล้ว ยีน่าเริ่มมา ถูกปะล่ะเอลสูเริ่มคม ยิงเข้าพุ่มไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ถ้าคุณเล่นตัวใน meta ที่มันไม่ใช่ rank ที่คุณอยากจะขึ้น สมมติคุณอยากจะขึ้น Supreme แต่คุณเล่นนาตาย่ามันก็ขึ้นได้ครับ แต่มันจะยากและอาจจะนานและอาจจะขึ้นไม่ได้เลยก็มี ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ คิดเอาเอง อยากขึ้นง่ายคุณก็ต้องตามกระแส แต่ถ้าคุณมีกระแสของตัวเองคุณก็ต้องทำให้ได้ กระแสคุณมันแรงพอที่จะต้านกระแสหลักหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะ อันนี้สำคัญนะครับผมเขาทำคลิปมาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กดไลค์กดไลค์กันนะครับสนับสนุนแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้นักแข่งไม่ค่อย stream นะครับนักแข่งนะครับ แต่ถ้านักแข่งมา stream เราไปสนับสนุนหน่อยนะ อันนี้สำคัญนะ นักแข่งอะเป็นนักแข่งอะมันเหนื่อยอยู่แล้วครับ แล้วมา stream อีกมันก็เหนื่อยเข้าไปอีกนะครับผมนักแข่งคนไหน stream อะช่วยไปสนับสนุนหน่อยครับ กดไลค์ให้อะไรอย่างเงี้ยคุยคอมเมนต์อย่าไปเลื้อนใส่เยอะนะครับผม นักแข่งไม่ค่อยอยาก stream นะ อันนี้ช่วยกันหน่อยนะครับผม <laughs> ช่วยกันหน่อยนะ ถ้าอยากมีแบบ stream ดีๆดู rank สูงๆไอ้คนเล่นเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยกันนะครับ เป็นคนดูที่ดีให้สตรีมเมอร์นะครับผมให้นักแข่งด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องอันเนี้ยสำคัญเรื่องอารมณ์ นะครับผมส่วนมากนะครับ คนที่ rank ต่ำกว่าส่วนมากนะไม่100%ประมาณต่ำกว่า 80 90 ดาวเนี่ย พออันนี้หน่อยเอามาแล้ว เริ่มอารมณ์มาแล้ว คือแชทเนี่ยอย่าเปิดนะ อันนี้ผมแนะนำนะใครที่อยากขึ้น rank จริงนะแชทอย่าเปิดลำโพงให้ปิด อันนี้สำคัญเลยแชทอย่าเปิดลำโพงให้ปิดนะครับผม เพราะว่าจากที่ผมเล่นเกมมาเนี่ย5-6 ปีเนี่ย มีประมาณนะครับ 99.09999 นะครับผมที่เปิดไมค์มาด่านะครับมากกว่าการ call เกมนะครับผมเช็ดหนวดนิดนึง <laughs> อันนี้เรื่องจริง ไม่เคยมีใครเปิดไมค์แบบเฮ้ยเพื่อนข้างบนระวังนะ คู่กลางขึ้นไปแล้วนะโลมขึ้นไปแล้วนะระวังโดนแก๊งนะครับไม่มีนะเฮ้ยเพื่อนโดนเวทป่านะเราไปเวทสวนไหมไม่มีนะเฮ้ยเพื่อน carry มันลงไปหมดแล้วนะระวังโดนได้นะไม่มีนะแต่ที่มีคือไอ้สัตว์ warp กูยังไงเนี่ยอ้าว มึงเล่นอย่างนี้มึงขึ้นมาได้ยังไงวะมึงขึ้นยังไงวะเก่งมากเหรอคิดว่าเก่งมากเหรอฮะ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกคอนต้นนะ
เจอมึงเหมือนกันไอ้เหี้ยกูจะจำ
โถ่ไอ้นี่แม่รู้เมียชัวร์กูเห็นจำชื่อแม่งได้แม่งรู้เมียชัวร์แม่งเป็นรู้เมีย
ลูเมียแน่เลยถ้าจำไม่ผิดน่ะ
เป็นลูกเหี้ยเหี้ยเลยวะ
ชัวร์
กูดูทรงแล้วไม่ใช่ผู้ชายเล่น
ไม่เคยเล่นสักครั้ง
ไม่เคยมีเลยนะครับ
แน่ๆ ผู้ชายมันจะ
ของดีๆ
ก็มัมตาตัว
<laughs> เปิดไฟคอเกมนะผมโซโล่ขึ้นกอนะผมโซโล่ขึ้นกอเลียนนะ ประมาณนะครับประมาณกี่เกมจำไม่ได้นะ400-500 เกมเนี่ยแหละหรือกี่เกมเนี่ยแหละประมาณเนี้ยมีอยู่เกม2เกมไม่เกิน5ไม่เกิน5ไม่ถึง5ด้วยประมาณ 2-3 เกมที่คนที่เล่นอ่ะเขากด3มาใช่ไหมผมเป็นโซโล่แล้วเขาก็ call กันว่าเฮ้ยบนระวังเฮ้ยเราได้กลางว่ะเฮ้ยเรา object นะโซนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเล่นบนเสร็จเรามาเล่นล่าง โอ้โหหาได้น้อยมากเลย item rare มาก คนดีๆของสังคมเนี่ย นะครับจริงๆพวกคุณก็เป็นได้นะผมก็เป็นได้ แต่ผมไม่เป็น <laughs> แต่ผมไม่เป็น นะครับผมช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะ จริงๆใครที่อยากเก็บแรงจริงๆก็ปิดนะครับมันอารมณ์มันขึ้นง่ายอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้แค่ขึ้นซูนะมีแค่นี้พอแค่นี้พอถ้าทำ ที่ผมบอกไปนี่น่าจะได้ละน่าจะได้ละไม่น่าเกินมือไม่น่าเกินมือนะครับถ้าตั้งใจจริงๆนะถ้าตั้งใจจริงๆนะครับไม่ใช่เราเล่นเราทำตัวยังไงนะครับผลลัพธ์มันก็จะเป็นอย่างนั้นคุณเล่นขำๆ คุณไม่จริงจังกับเกม คุณไม่ให้เวลามันคุณก็เป็นได้แค่ ซามูกอซานิโกะอ่ะ <laughs> เอาปัญหาที่2นะครับอันนี้มีข้อหนึ่งหัวข้อใหญ่นะครับผม แบ่งเป็น2อันนี้ปัญหาแรกก็คือปัญหาที่เราแก้ได้นะที่ตัวเองนะครับผมแล้วง่ายกว่า ปัญหาที่2คือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้นะแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันอันนี้ทำไม่ได้จริงอันนี้แก้ไม่ได้จริงนะครับแก้ไม่ได้จริง ใช้คำว่าปล่อยให้มันเป็นไปนะครับปล่อยให้มันเป็นไป เรามีหน้าที่เล่นให้มันเต็มที่ก็พอนะครับสำหรับใครที่อยากขึ้นแรงนะปัญหาที่แก้ไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็นพวกแบบเพื่อน toxic ที่ผมบอกไปไง บางคนเรา ก็แบบไป ทำอะไรนิดหน่อยอ่ะมันไม่ถูกใจเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องปกตินะไอ้พวกเรื่องพวกเนี้ยคือ สมมุติว่า
ต่อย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 
ผมเนี่ย จะช่วยเพื่อนตี buff ใช่ป่ะแล้วผมไป skill ลัดแบบไปพลาดอ่ะแบบเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พูดดิ
รู้สึกใจอะไรเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
ดู
แล้วมันก็พลาดจริงอะไรเงี้ยก็มาละเพื่อนก็เนินนิ่งแล้ว AFK บ้างพิมพ์ด่าบ้างเปิดไมค์ด่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็น เรื่องธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติจริงป่ะวะมันเป็นเรื่องปกติมั้ง สำหรับเกม RV ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว
เพราะว่า
อะไรอ่ะ
สำหรับผมนะถ้าคนที่ไม่ถึงไม่ แรงก่อมันก็มีนะคนที่ทำแบบมันไม่เข้าใจเราหรือแบบเราไม่เข้าใจเขามันก็มี นะครับผมไม้บรรทัดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเอามาวัดกันมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมมันก็ประมาณนี้แหละครับแล้วคุณคิดว่าแรงคอนเนี่ยที่จะขึ้นสู่เนี่ย มันต้องเล่นเป๊ะขนาดไหนมันต้องเล่นดีขนาดไหนถึงจะไม่โดนด่าถึงจะถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้เรื่องจริง ที่อยากจะให้รู้นะครับผมบางทีเราเพื่อนเราทำอะไรนิดหน่อยที่มันไม่ถูกใจเราเราก็ปล่อยผ่านนะครับมันไม่แพ้หรอกครับ นะครับผมอาจจะล้าคีปเราอาจจะเคลียร์คีปไม่รออาจจะโดนแก๊งไม่บอกอาจจะกดล้างไม่ทันอะไรสักอย่างอะ ช่างแม่งไปเถอะครับผมนะปล่อยผ่านมันก็ได้ครับผมมันก็ เป็นผลดีต่อตัวเรานะครับผม ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันทูพีไม่อะไรมากมายหรอก นะครับผม ข้อที่2นะครับผม
บ้านคุณอาจจะสบายพ่อแม่
เพื่อนที่เอาป่าตัวกังๆตัว
มีแต่หมัด
พะโลยนงอะไรอย่างเงี้ยมานะครับผม
คนที่เข้าใจผิดว่ากูเลื้อนกูบ้า
ในตำแหน่งอื่นๆหรืออะไรก็ได้นะพวกแบบเอา
แล้วทำไงอ่ะคนมันเข้าใจผิดก็ปล่อยดิทำไงได้
แอสเซนก้าป่าอะไรอย่างเงี้ยนาตาย่าไอ
แล้วมึงเอาอีกคนเปล่า
ตัวแบบปั่นๆเลื้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางทีมันก็มี
ตอนเย็นพี่กินไรอะ
ฮะลาบหมู
หลายสาเหตุนะบางทีเขาว่าอาจจะ อยากเล่นบางทีก็เป็นเมนบางทีเขาก็ ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
ใจเย็นค่อยๆพิมพ์นะเนี่ย
สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราก็ตั้งใจเล่นไปนะครับ
มึงตั้งสติก่อน
ให้เรามันมีความมุ่งมั่นให้เรามันมีเป้าหมาย
เฮ้ยลูกใครร้องเนี่ย
นะครับผมว่า คือถ้าคุณจะขึ้นสู่อ่ะหรือขึ้นแรงอะไรก็แล้วแต่แรงคอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่
ดูดิเอาเคเอาอะไรอ่ะ
คุณจะเจอฮีโร่แบบที่คุณถูกใจหมดอะเข้าใจป่ะบางทีคุณก็เจอแบบซานิป่าบ้างเอามอทอสป่า
เข้าอ่ะ เยี่ยมหา น้ำ
อะไรอย่างเงี้ยตัวแบบอะไรประมาณเนี้ย
สวดอ่ะ
ตัวแบบที่มันไม่ใช่ปกติอ่ะอย่างนี้ดีกว่าที่ไม่ใช่ด้วงที่ไม่ใช่นาคอสที่ไม่ใช่เพนที่ไม่ใช่กีล่าอะไรอย่างเงี้ย
ฟังป้าบทสวดอ่ะเล็งยังอ่ะ
มันก็ปกติ มันคือปกติแต่บางทีมันมีโอกาสเจอนะครับผม มีโอกาสเจอหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับผมมวยโลมอะไรอย่างเงี้ย ฟาเลนโลม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็มีแพ้มีชนะครับปกตินะมันไม่มีเสมอนะครับ RV นะครับผม มีกับแพ้ชนะนะครับสำคัญในจิตใจเราต้องแข็งไว้นะครับผมอย่าปล่อยให้ความมืดกลืนกินนะครับผมประมาณนี้นะครับมันมีโอกาสเจอแล้วนะครับทำใจยอมรับมันมันแก้ไม่ได้นะครับผม
ไปเล่นกันดิแหลงไทยไปเล่นกันดิ มึงรออะไรอ่ะ มึงเข้าไปดิเล่นดิแหลงอะไรก็ได้
แล้วก็ข้อต่อมานะครับอันนี้สำคัญ
พี่ปอครับมีเงินอยู่ 10,000 บาทอยากทำให้เป็น 20,000 วันนี้กดลงทุนอะไรดีครับ
คือผมใช้เวลาในหลายเดือนนะครับเพื่อที่จะหาความหมายของ
ได้
คำว่าแรงไทย
กูเล่นเกมไอ้สัตว์กูไม่ได้ลงทุน
ไฟเดียวนะครับผมคิดว่า
จริงมากเลย
นะครับความหมายของแรงไทยไฟเดียวเนี่ย
ดูลง เอาดิแถมไม่ต้องแก้เหี้ยบวกแรงเลย
มันมาจากอะไรกันแน่ นะครับผมใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ แล้วผมก็ได้ข้อสรุปว่าแรงไทยไฟเดียวเนี่ย
เนี่ยมึงดูดิเล่นนะดู
มันคือการตัดสินใจนะครับผม ที่ผิดพลาดนะครับในเวลาที่สำคัญนะครับเช่นส่วนมากมันจะเกิดขึ้นตอนเรา fight มังกรเรา fight dark เรา บวกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตายกันหมดทีมแล้วเราก็อะไรประมาณเนี้ยส่วนมากนะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้เช่นส่วนมากจะเกิดขึ้นหลัง8นาทีส่วนมากจะเกิดขึ้นหลัง8นาที10นาทีอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้น นะสมมุติว่าเพื่อนเราไปตายปุ๊บเราก็เข้าไปตายต่อเอาเราตายเสร็จแล้วก็ตายไหลไหลไหลปุ๊บแล้วก็จบ มันคือความหมายของแรงไทยไว้เดียวก็คือการตัดสินใจนะครับผมที่ผิดพลาด
เกิดใหม่ก็ลำต่อลำแดงลำแดง
นะครับในเวลาที่สำคัญ นะครับผม
เอาไป
เช่นถ้าเป็นแรงสูงๆเดี๋ยวนี้ก็มีนะ เดี๋ยวนี้ก็มี แรงไทยไฟเดียวแต่เกิดขึ้นในอัตราที่แบบ8ใน10แล้วกัน8ใน10 8ใน10ตา
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่
เล่นเป็นออก
เดี๋ยวเดียนจะอธิบายให้ฟังก็คือเล่น10เกมจะเจอแรงไทยไฟเดียว2เกมเข้าใจไหมจังหวัดจันทบุรี
นะครับผมแต่ส่วนมากจะเกิดขึ้นในแรงสูเยอะมากเพราะว่าไอ้ฝั่งที่ได้เปรียบมันก็ได้ใจถูกปะล่ะอ้าว เอาเราได้เปรียบอะครับได้คุมแมปได้อะไรได้นู่นได้นี่ถูกปะล่ะได้ค่าก็ได้ใจแล้วแรง Supreme เล่นพลาดเยอะมันปกติอยู่แล้วมันคือปกตินะครับผมไม่มีใครไม่เล่นพลาดแรงสูงก็เล่นพลาดนักแข่งก็เล่นพลาดทุกคนเล่นพลาดหมด นะครับผมแต่มันพลาดบ่อย นะ ในเวลาที่สำคัญเนี่ยมันพลาดบ่อย แล้วทีเนี้ยมันเลยเป็นการพลาดแล้วมันก็สำคัญนะครับเพราะว่าส่วนมากก็มันพลาดจังหวะอย่างนั้นแล้วมันก็จะจบเลย ตีบ้านจบหรือแบบอะไรสักอย่างกันแหละคือมันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วช่วงนี้มันบ่อยด้วย นะครับผมเพราะว่าคนไทยมันใจร้อนนะครับบางทีเราเฮ้ยมึงมาดิเฮ้ยเอาบวกเลยเอาเลยแล้วก็แพ้นะครับ พอแพ้เสร็จแล้วก็ยังไงต่อครับเราก็กดต่อถูกต้องพอเรากดต่อปุ๊บยังไงอ่ะก็กำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลยทีเนี้ยบางทีกดตำแหน่งไม่ทันด้วยเอาเลือกไม่ทันแล้วเล่นโลมเล่นโลมเอาไม่อยากเล่น เลือนแม่งเลยแล้วกันอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้ ช่วงนี้มันเลยอันตรายนะครับผม อยากให้ทุกคนใจเย็นนิดนึงนะครับผมใจเย็นนะครับช่วยกันคนไทยช่วยกันครับเซิร์ฟเราจะได้ <laughs> เซิร์ฟเราจะได้ run กันต่อไปนะครับผมประมาณนี้นะครับคำว่าแรงไทยไฟเดียว แล้วก็นะครับผมไอ้เรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยนะครับผมก็คือ one bad day นะครับ bad game นะครับทั้งเราแล้วก็เพื่อนเราในทีมนั่นนะ รวมถึงฝั่งตรงข้ามทุกคนมีหมดนะครับจะมีวันที่เราเล่นแย่มากแบบ มันไม่ใช่ว่ะวันเนี้ยมันเล่นยังไงก็แพ้ยังไงก็ไม่ชนะมันมีนะ คือผมโซโล่ขึ้นกออย่างเงี้ย7วันใช่ป่ะมันก็มีวันหนึ่งที่แบบโหมันเล่นมันแบบมันไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ เข้าใจป่ะ คือเล่นยังไงก็ไม่ขึ้น เล่นยังไงก็ดาวเท่าเดิมเล่นยังไงก็ดาววนเล่นยังไงก็ มันไม่ขึ้นจริงๆไม่ชนะเหมือนแบบเหมือนเกือบชนะแล้วก็แบบเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะ bad day เนี่ย bad game ก็มีครับ bad game ก็มีนะครับผม แบบตอนนี้เราเล่นแย่จริงแบบ แม่ง08เลย <laughs> 08เลยอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยมันแบบหลุดไปแล้วสมองไหลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีครับ นะส่วนมากมันก็จะเกิดขึ้นกับทีมเรานี่แหละนะครับทีมตรงข้ามไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับผมมันก็แปลกจริงๆนะเรื่องเนี้ยนะครับผมแต่มันมีนะมันแก้ไม่ได้จริงนะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเราก็แบกให้ได้แค่นั้นเองครับแบกให้ได้ เพื่อนตาย0-10แล้วก็ฆ่า12อะไรเงี้ย ก็ได้อยู่อะไรเงี้ยครับผมแบกให้ได้ ถ้าแบกไม่ได้ก็เริ่มตาใหม่ครับเล่นตาใหม่ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ได้ทาย นะครับผม ต่อไปนะครับผม เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาหรอกมันเป็นเหมือนอุปสรรคที่ต้องพบเจออยู่แล้วแก้ไม่ได้นะครับผมก็คือ คนที่จะกดขึ้นสู่อ่ะ จริงๆทุกแรงก็มีนะทุกแรงมีหมดทุกแรงมีหมดทุกแรงมีหมดไม่ว่าจะแรงจากบอล ถึงซูเอ้ยถึงกอเนี่ย มีหมดก็คือเจอตี้ปั๊มแรงคน ตี้ปั๊มแรงอ่ะคนเก็บแรงอะไรอย่างเงี้ย เด็กแรงคือตี้อ่ะคือคนที่เขาเป็น กดงานอ่ะกดงานอ่ะต้องเจออยู่แล้ว
ไม่แตกที
ทุกแรง ผมบอกเลย
ไหน
ส่วนมากถ้าต่ำกว่าแรงคอนนี่ก็คือเตรียมแพ้เลย นะครับ ถ้าต่ำกว่าแรงคอนเจอก็คือเตรียมแพ้เลย นะครับผมคนที่ต่ำกว่าแรงคอนก็คือทำใจรับสภาพเลยเพราะว่า เยอะมาก นะครับ สเมิร์ฟคนปั๊มแรงเยอะมาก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 เลยนะครับผมต้องทำใจแล้วก็ผ่านมาให้ได้นะครับผมประตูด่านแรกนะครับแรงซูก็มีทุกแรงมีหมดอันเรื่องนี้ นะครับผม เราไม่มี อะไรจะไปหยุด
ไม่แน่ใจว่าจะมา report หรือเปล่านะอาจจะไม่ report เรื่องแฮกนะ
ไม่มีอะไรแก้ นะครับแก้ที่ตัวเราเราก็ต้องเก่งขึ้น
อาจจะ report เรื่องโง่
นะครับผม
อยากเกือบเต็มที่นะครับ
เรื่องราวนะครับมันก็มีประมาณนี้นะครับผมแค่ขึ้นซูนะ
ไม่อยากเจอนะครับแฮกแบบอย่างนี้ ขออนุญาตครับ
นี่แค่ซูนะครับถ้าทำประมาณนี้ได้น่าจะได้แล้ว
พี่เข้ามา ขึ้นมาแล้ว
ให้เวลากับมันเยอะๆนะครับผมอย่างผมเนี่ยถ้าผมจะขึ้นกอนะ
ปึ๊บแฮก
ผมจะขึ้นกอจากที่ผมทำมา2คลิปเนี่ย
ว่าหยอก
ก็ใช้เวลาวันหนึ่งนะวันหนึ่งประมาณ10 ถึง 12 ชั่วโมง ขั้นต่ำคือ8ถ้าแบบผมแย่จริงแบบมัน
มาดิ
เล่นแบบมันเล่นไม่ดีอ่ะแบบเราควรพักดีกว่าแล้วก็เล่นแค่
ทำอะไร
8 ถึง 12 ชั่วโมง ผมให้จะขึ้นก่อที่เหลือคุณไปคิดเองแล้วกันว่าคุณอยากจะขึ้นแรงไหนคุณอยากจะไปที่ไหนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน หน้าที่การรับผิดชอบไม่เหมือนกัน นะครับแต่ผมเนี่ยมันเต็มระบบอยู่แล้วนะ
เอาแม่งดิ
ถ้าใส่ก็คือใส่สุดแล้วไปหยุด
มาดิ
อะไรประมาณนี้ครับให้เวลากับมันนะครับผม อะไรวะ <laughs> หาความรู้ด้วยหาความรู้ด้วย นะอันนี้สำคัญนะบางคนเขาก็ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แยกแยะเอาครับว่าไหน มันดีไหมมันเขาเล่นแรงอะไรเขาอะไรแยกแยะเองนะครับผมเด็กไทยเราเก่งอยู่แล้ว นะ ฉลาดอยู่แล้วคนเล่นแรงคนเล่น RV อ่ะจ้ะเอ้ยเก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะครับบางพยายามศึกษาดูคลิปนู่นคลิปนี่อะไรอย่างเงี้ย รุ่นใหญ่เขาก็ทำคลิปไว้เราก็ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยศึกษาตัวใหม่นู่นนี่นั่นของโลมของปรับอะไรอย่างเงี้ย ต้องศึกษาแล้วถ้าเราจริงจังจริงนะครับผมหรือถ้าเราเล่นวันๆหนุกๆกับเพื่อนแล้วก็ไม่เป็นไรครับเราก็เล่นขำๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่ผมผ่านมาอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า พอเรารู้เยอะเรารู้เยอะเรา รู้เสร็จเรามาปฏิบัติเราให้เวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่าย นะครับ ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยมันก็เป็น พื้นฐานสำหรับทุกเรื่องอ่ะคุณอยากเรียนเก่งคุณก็ต้องไปเรียนทุกวันถูกไหมล่ะ อะไรแค่นั้นเองแต่ผมไม่อยากเรียนเก่งผมก็ได้ไม่ได้ไปเรียน <laughs> ผมก็เล่นแต่เกมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับผม คุณ พร้อมหรือยังดีกว่า นะ ถ้าไม่พร้อมอ่ะ คุณก็อย่าเพิ่งกด นะครับผม แค่นั้นเองแต่ถ้าตอนนี้คุณพร้อมแล้วอ่ะ คุณก็กดไลค์ดิรออะไรอ่ะ แล้วผมไปแล้ว <laughs>
ผมยืนยันตรงนี้เลยว่า ROV ไม่มีแฮกแม่ถ้ามีแฮกแม่ขอให้ผมช็อกตายฮะ